พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก พระเจ้าทรงช่วยให้เราได้ทำเยี่ยงพระเยซูเจ้า เพื่อจะได้รับผลอย่างพระองค์ พระเจ้าไม่ทรงประสงค์การถวายบูชาอย่างในพันธสัญญาเดิม พระเยซูเจ้าจึงทรงริเริ่มการถวายบูชาใหม่ไว้ให้เรา โดยมีพระองค์ทรงเป็นดังแท่นบูชาและมหาสมณะสูงสุด เพราะพระองค์ได้ทรงถวายบูชาจนเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าแล้ว การถวายบูชาของพระองค์จึงเป็นผลมาถึงปัจจุบัน ดังนั้นในทุกครั้งของการร่วมบูชามิสซา พระองค์ก็ให้เราในทำสิ่งที่ง่ายๆ ก็คือสรรเสริญถวายพระเกียรติด้วยการกล่าวถ้อยคำจากปากเมื่อร่วมในมิสซา การได้ร่วมส่วนกับพระเยซูเจ้าด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรัก พร้อมมีกิจการดีที่ได้ทำมาตลอด ก็ถือเป็นของถวายที่พอพระทัยแล้ว แต่เราต้องไม่เข้าใจผิดว่า การร่วมในพิธีกรรมเพื่อสรรเสริญพระเจ้านั้นเพียงพอแล้ว เพราะพระเจ้าทรงปรารถนากิจการดีของเราที่จะเกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตด้วย เราจึงต้องไม่จบเพียงการร่วมพิธีกรรมเท่านั้น แต่ต้องปฏิบัติกิจการแห่งความรักในชีวิตด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่พระเยซูเจ้าทรงสอนให้มีคือ ความนบนอบเชื่อฟังต่อผู้นำของตน ตามอย่างที่พระองค์ทรงนบนอบต่อพระบิดา เพราะหน้าที่หลักของท่านคือการประกาศพระวาจาอันเปี่ยมด้วยอำนาจของพระเจ้า การนบนอบเชื่อฟังก็จะทำให้ท่านไม่ต้องหนักใจในการทำงาน และสามารถประกาศสอนได้มากขึ้น สิ่งที่พระองค์ทรงสอนนี้จึงเป็นไปเพื่อความดีของเราเอง ขณะเดียวกันผู้นำของพระศาสนาจักรก็ต้องสอนให้คริสตชนสัมพันธ์กับพระเจ้า พวกเขาก็ต้องยอมมอบตนใต้อำนาจของพระเจ้า ไม่ใช่ใต้การบังคับบัญชาของผู้นำเท่านั้น เพราะเมื่อพระเจ้าทรงมอบความรับผิดชอบแก่ท่าน ท่านก็ต้องเอาใจใส่ดูแลผู้ที่พระเจ้ามอบให้ด้วยความยินดี เหมือนที่พระเยซูเจ้าทรงดูแลลูกแกะของพระองค์ พระเยซูเจ้าทรงนำพระพรแห่งสันติสุขมาให้เราที่ดำเนินชีวิตตามแนวทางของพระองค์ เราต้องสวดภาวนาให้แก่กันเพื่อเสริมสร้างความเชื่อ ที่จะทำให้มีความสุขสันติ เมื่ออยู่ในความรักและการอภิบาลดูแลของพระเยซูเจ้า เราจะดำรงอยู่ในพันธสัญญาใหม่ที่เป็นนิรันดร ที่จะทำให้เราได้พบกับความรอดพ้นตลอดไป ในพระเยซูเจ้าเท่านั้นที่เราจะได้พบกับความครบครัน วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเยซูเจ้าทรงโปรดประทานพระพรแห่งสันติสุขสำหรับการดำเนินชีวิต ขอให้เราได้สวดภาวนาให้แก่กันและกัน เพื่อจะได้มีพลังเข้มแข็งในการติดตามพระองค์อย่างมั่นคง และทำให้เราได้รับความรอดอย่างแท้จริง
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ และชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด